สวัสดีวัยรุ่น สวัสดีสายฟิชชิ่งทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้น้าหนวดพามาตกปลาณหมายลับแห่งหนึ่งนะครับ ของบ้านเสียกุยเขาครับ ก็เข้ามาลำบากนิดนึงนะครับ แต่ดูแล้วมี น่าจะมีแหละนะครับ ลองดูสิน้ำมันท่วมนะครับ แต่น้ำมันก็ใสดีนะ อยากลองดู จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะหนวดลองเปลี่ยนเป็น เท็กซัสดูสินะครับ เพราะไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอลองก่อน ลองให้หมดทุกอย่างก่อน จะได้รู้ว่ามันไม่มีจริงๆนะครับ นี่ลองเท็กซัสดูบ้าง เป็นเท็กซัสของชงนะครับ เหยื่อชงปลาสลาตันนะครับ นะครับ ไม่มี ยังยังไม่กัด แต่จะลองเปลี่ยนเหยื่อหลายๆแบบดูก่อน อ่า ลมหนาวเริ่มมา เล่นเท็กซัสก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง ค่อยๆกรอไป เดี๋ยวเสียเขากำลังถางทางอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตีทางโน้นแทน ขอดูตรงนี้ก่อน ลองย้ายมาเหลี่ยมนี้นะครับ เหลี่ยมที่ เสียกุยเขาเตรียมไว้ให้ ตียาวๆไป นิ่งกริบ <laughs> บ่อเก่าของรีสอร์ทเก่านะครับ พอน้ำมันเยอะปั๊บมันล้น มันก็ออกไปตาม ด้านข้างนั่นแหละนะครับ พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวอนาคตมันก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ สร้างหมู่บ้าน ไม่ไหวครับวัยรุ่น ดูแลหมายนี้ แต่ว่าอีกสัก สองสาม เดือนนะ หมายนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวรอให้น้ำลดกว่านี้หน่อย ตอนนี้น้ำมันเยอะ แล้วก็เสียกุยเขาไม่ได้เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า สถานการณ์หรือว่าหน้างานมันเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะวัยรุ่น เดี๋ยวลองมาหมายน้ำแห้งตรงนี้ดูสิ เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองหมายแบบนี้กันนิดนึงนะวัยรุ่นนะ ก็เป็นป่ายูคาที่ต่อมาจาก อ่าบ่อที่เราไปเมื่อสักครู่นะครับ เหมือนเดิมครับวัยรุ่นน้าหนวดต้องขออภัยอีกครั้งนะครับด้วยความไม่พร้อมของน้าหนวดอีกแล้วนะครับที่กล้อง GoPro ของน้าหนวดเนี่ยแบตเตอรี่หมดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงต้องปรับปรุงใหม่พัฒนาใหม่นะครับตัวแรกก็ได้มานะครับจากหมายร่องน้ำของป่ายูคานี่แหละนะครับก็ถือว่าไซส์สวยเลยนะครับตัวแรกที่ได้มาเนี่ยเป็นช่วงก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็กว่าจะได้มาเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> แต่วันนี้มันมีสองตัวนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยได้มาช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆแล้วบ่ายสามแล้วนะครับเนื่องจากน้ำในคลองหลอดเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็เป็นหมายเดิมๆหมายคลองหลอดข้างๆบ้านเสียกุยเขาเนี่ยแหละนะครับพอน้ำมันเริ่มเข้ามาปลามันเริ่มได้น้ำเนี่ยน้าหนวดก็ลองมาตีก่อนโอ้โหตัวหลังนี่ถือว่าสุดยอดเลยถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะครับอบเกลือนี่อร่อยมากเลยนะครับโอเคยังไงน้าหนวดก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปตกปลาของน้าหนวดนะครับตีเหยื่อปลอมนะครับยังไงช่วงนี้ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่สำหรับแบตเตอรี่กล้อง GoPro นี่แหละนะครับยังไงเดี๋ยวจะพัฒนาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเหนื่อยนะเหนื่อยเอาการเลยสำหรับวันนี้เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับจะพัฒนาคลิปและพัฒนาฝีมือการตกปลาต่อไปนะครับนะนะท่านไหนมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถแจ้งได้เลยใต้คลิปนี้นะครับน้าหนวดยินดีปรับปรุงและพัฒนาและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสหายฟิชชิ่งบ๊ายบายปูนปูน